สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือไม่หากคาดหวังสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะท่านจะได้มาไหมในช่วงระยะเวลานี้ การงานการเงินที่ผ่านมาติดติดขัดขัดช่วงนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างนะคะเช่นจบจากงานเดิมๆเริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่บางท่านก็จะมีการจบจากสัญญาเดิมต่อสัญญาใหม่หรือว่าเปลี่ยนสัญญาเป็นช่วงที่ท่านจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีเมถุนนั้นบางท่านก็จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งสิ่งใหม่ๆที่ท่านได้ลงมือทำในช่วงนี้หรือว่าได้เริ่มต้นทำในช่วงนี้สำหรับบางท่านก็เป็นสิ่งที่ท่านนั้นตั้งใจมานานว่าอยากจะทำและเป็นสิ่งที่ท่านนั้นได้ศึกษาหาความรู้มาแล้วระยะหนึ่งนะคะในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้นค่ะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งงานจะมาในหลากหลายรูปแบบพอสมควรบางครั้งงานที่เข้ามาก็มักจะเกิดจากคนรอบข้างในที่ทำงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นำงานมามอบให้หรือคนที่เกี่ยวกับงานที่ท่านทำนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำงานที่ไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องจำใจทำเพราะไม่สามารถปฏิเสธได้จะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดค่อนข้างบ่อยโอกาสสูงมากๆที่ท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำช่วงนี้นะคะหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านจะได้ทำค่ะและช่วงนี้ท่านจะได้ ช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ท่านอยากจะทำหรือว่าโปรเจกต์ที่ท่านอยากทำในขณะเดียวกันท่านก็จะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านใจเย็นๆมีสติให้มากๆอย่าหัวร้อนเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งและคนก็จะวุ่นวายกับท่านพอสมควรจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเตรียมตัวรับมือกับงานเอาไว้ได้เลยนะคะเป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างบ่อยจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นด้วยช่วงนี้อยากจะขอเตือนท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ หากท่านจะรับงานใหม่ในช่วงนี้ขอให้ท่านดูงานให้ดีๆระวังจะเจอกับงานที่มีปัญหา เป็นงานยากมองภายนอกดูเหมือนว่าจะง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานที่แอบแฝงมาด้วยปัญหางานยากกว่าที่ท่านคิดเอาไว้ฉะนั้นหากท่านจะรับงานในช่วงนี้ดูให้ดีๆคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยรับงานนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเป็นช่วงที่ท่านจะได้รับงานผิดชอบงานที่ยากๆเป็นงานที่คนอื่นไม่อยากทำแต่ว่าท่านจะได้ลงมือทำช่วงนี้ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเพราะท่านต้องรับผิดชอบงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันงานของท่านเองก็จะเพิ่มขึ้นเวลาในการทำงานลดลงงานบางงานจะมีการจำกัดเวลาในการทำและจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะสังเกตได้เลยว่าช่วงนี้นะคะงานของท่านนั้นยุ่งกว่าที่ผ่านมาบางท่านก็ต้องทำงานล่วงเวลาหรือพอว่างจากงานประจำก็ต้องต่อด้วยงานพิเศษทันทีนั่นเองนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้หากมีคนในที่ทำงานทำงานผิดพลาดหรือว่าไม่สามารถแก้ไขได้เขาก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆด้วยเช่นเดียวกันที่สำคัญหากมีงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีคนทำงานผิดพลาดผู้หลักผู้ใหญ่เองก็มักจะนึกถึงท่านก่อนคนอื่นเสมอนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ข้อดีช่วงนี้ท่านจะมีชื่อเสียงจากการแก้ไขกับปัญหาคนจะชื่นชมและไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำท่านจะมีการติดต่อพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะวันหยุดไม่ได้หยุดต้องทำนั่นทำนี่ตลอดทั้งวันแต่โดยภาพรวมผลงานของท่านออกมาดีรับมือกับงานได้ดีค่ะท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้พยายามหาสินค้าใหม่ๆมาทดลองวางขายบ้างก็จะดีและท่านขยันจัดโปรโมชั่นนะคะขายสินค้าให้หลากหลายขึ้น และเป็นสิ่งที่ท่านและที่สำคัญสิ่งที่ท่านขายก็จะต้องเป็นสิ่งที่ลูกค้ากำลังนิยมชมชอบนะคะและท่านจะขายดียอดขายเพิ่มขึ้นมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ยังไงก็ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ดี แต่ว่าไม่น่าวิตกกังวล เพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ หรือว่าได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้นะคะ คาดไม่ถึงว่าจะได้กลับได้มา มีเรื่องให้ท่านนั้นดีใจสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง หากเงินกำลังจะขาดมือ ก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างเสมอ เมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจริงๆนะคะ ท่านเองก็จะมีช่องทางการหาเงินเสมอด้วยเช่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะจมดิ่ง หรือว่าถึงที่สุดแล้วเรื่องเงินเงินทองทองเมื่อนั้นก็มักจะมีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดดึงท่านเอาไว้ไม่ตกลงไปแน่นอนค่ะ ความดีที่ท่านเคยทำมากับความกตัญญูที่ท่านมีจะย้อนกลับมาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ฉุดดึงให้ท่านนั้นรอดพ้นจาก จากสิ่งที่ท่านนั้นกำลังวิตกกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงิน และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงิน ค้าขายขายดีนะคะ แต่ว่าท่านนั้นจะเหนื่อยกับการขายพอสมควร เป็นช่วงที่ขายไปวางแผนการขายไป ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ หลักๆยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและบุคคลภายในบ้านค่ะ เป็นช่วงที่รายจ่ายของท่านค่อนข้างจะจุกจิก และมักจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาเป็นระยะระยะ รายจ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น บางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด มีดวงเสียเงินไปกับการดูแลหรือว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของคู่ครองคนรักบุตรหลาน หรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านด้วย แต่หากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านนั้นจะต้องไปพบหมอตามนัด หรือว่ามีแผนการว่าจะตรวจสุขภาพอยู่แล้วก็ถือว่านี่คือการแก้เคล็ดไปในตัวนั่นเองนะคะ ก็มีบ้างนะคะสำหรับการเงินที่บางท่านได้เงินในช่วงนี้ แต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สิน บางท่านกู้ยืมสำเร็จค่ะ หรือว่าได้รับการอนุมัติวงเงินเพิ่มจากสถาบันการเงินนั่นเองนะคะ บางท่านก็แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จ มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีเมถุนอีกครั้ง ช่วงนี้ ให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ เพราะท่านนั้นอารมณ์ร้อนมาก พร้อมที่จะปะทะคารมอยู่ตลอดเวลาหงุดหงิดง่าย ระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ช่วงนี้อย่าปากไวให้คิดก่อนพูดเสมอ ระวังนะคะ ปากจะพาซวย แต่หากท่านพูดจาดีนอบน้อมถ่อมตน พูดจาเป็นสิริมงคลคนก็จะรักและเมตตา มีข่าวดีและความคืบหน้าจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม การเงินโดยรวมท่านหมุนเงินได้ มีเงินให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องอยากกินได้กิน อยากใช้ยังคงได้ใช้นะคะ ช่วงนี้ไม่น่าวิตกกังวลค่ะ ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้ถือว่า ยังคงโดดเด่น หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้พูดคุยนะคะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆ ก็ให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆสักก่อน และคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือว่ามีคู่ครองคนรัก มีเคยมีคนคุยมาแล้วนะคะ มักจะเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่โสดจริงๆเข้ามามีมีเบื้องลึกเบื้องหลังนั่นเองค่ะ ยังไงก็เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่น่าวิตกกังวลค่ะ สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ หากที่ผ่านมามีงอนกันอยู่บ้างหรือว่าทะเลาะกันอยู่ ช่วงนี้จะมีเหตุให้ได้พูดคุยกันและคืนดีกันในที่สุดนะคะ ช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือ ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองนะคะ คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่องค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย ระมัดระวังค่ะ โรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเป็นอยู่จะกลับมากำเริบ ระวังภูมิแพ้กำเริบ ระวังความดันกำเริบ ปวดหัวบ่อย เป็นไข้ และระวังไมเกรนกำเริบ ฉะนั้นช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีๆ หยูกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋านะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อย และผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงๆนะคะ ร่ำรวยเงินทอง กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่านนั้น มีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ สวัสดีค่ะ